อยู่ไปก่อนค่อยจะไปเพราะว่า
อ่ะ
พบกับเราในช่องงามโชค Family นะคะ วันนี้สองสาว
อ่ะ ไป
มาเยี่ยมถึงถิ่นเลย
ซื้อเด้อ
มาเยี่ยมถึงถิ่นเลย งามจะเลือกเอาใคร เอา <laughs> เกาะน้องรุ่งนะเขาชอบคนอ้วน ชอบเด็กอ้วนนะ ดูค่ะ <laughs> สกิดว่าโอ้ได้ชุดงามเท่
สาวมาหาหอมเนี่ยเลยเป็นยังไง
ได้ชุดงามจังเลย โอ้ดูพี่งาม
คนใดหนึ่ง
อาบน้ำมาก็ปะแป้งนะคะ โอ้โอ้กอดน้องกอดน้อง เอ็นดูน้องค่ะ โอ้กอดไว้เลย ไม่อยากให้น้องกลับบ้าน
กอดกันกอดกันบ่ให้ไปใช้ดอก
อ่ะ ถอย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 ลูกถอย
<laughs>
ถอยเนี่ย
ลุงทำตาปิบๆด้วยนะทำตาปิบๆเลย
เนี่ย ถอยมามามา
โอ้ทำงามเป็นไรจังเลยผู้ใดดีเนาะ
ไอ้ยะ ไอ้ยะ
ทางคุณก็งามทางปีก็งาม
ไอ้ยะ
อันเบิ่งทางคุณแน่
พอใจเอ้ยพอใจ
เบิ่งทางคุณแน่ พอใจจะไปเด้อพี่
อย่าไปหาพ่อโอเล่นะ
ไปแล้วนั่นไปแล้วโอ้เลย
อ่ะ
อย่านะ
เลย
ถอย
อย่านะ
เลยเลย
ถอย
ดูพี่งามค่ะดูพี่งาม
กันตะไคร้ปุ๊บ
โอ้ยคิดฮอดเพราะว่าคิดฮอดของพ่อคือกันเลย
เอาดูพี่งามดูพี่งามเอาสกิ
ไปอยู่น้ำกันเนี่ย
ที่อยู่นำกัน
ดน้องเอาน้องน้องกินกล้วยก่อนค่ะน้องเอามาด้วยเอามาแบ่งพี่ด้วย
มามามา
โอ้โอ้ยกขาแล้วยกขาแล้วจะขึ้น
โอ้ยบ่ยอมดอก
พี่พอใจแล้ว
เนี่ยถอยถอย
จะขึ้นสาวพอใจแล้ว
ถอยไป
โอ้โอ
อ่ะ
้
ไปใจมาถอยมา
สวัสดีค่ะคุณแม่ก่อนค่ะ
ได้ชุดสวยจังเลย
ลูกสวัสดีค่ะคุณแม่ก่อน
โอ้โอ้โอ้ดูค่ะพี่งาม พี่งามจะขึ้นอย่างเดียวเลย
พี่ งามมากผู้ใดเนาะเพราะว่าผู้นั้นก็งามผู้นี้ก็งาม
โอ้โหโอ้โหหันดากให้พ่ม พอใจก็รู้งาน
อย่า
โอ้
อ่ะถอย
เด้อไป หัวพูดไปซื้อยังต้นหัวล่ะ
ถอย
สวัสดีค่ะแม่แม่ก่อนสวัสดีค่ะแม่แม่พี่งามโชคก่อนเร็ว
อ่ะถอย สวัสดีค่ะสวยๆแล้วสวัสดีค่ะสวยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะโอ้ยผู้สาวมา
กวักด้วยกวักด้วยกวักด้วย
บ๊ายบายด้วยบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะสวยเร็ว
หอดบ้าน
บ๊ายบาย
โอ้พี่งามก็กวักอยู่ข้างหลัง
กวักเลยกวักกวักกวัก
<laughs> โอ้ยกขาแล้วนั้น
โอ้ยจังสิจะเฮ็ดหยังบุ โอ้ยโอ้ย
พี่งาม พี่งามจะบวกทุกทีเลยพี่งามนี่ บวกทุกคนที่ผ่านมาเอา
อ่ะ
ให้แต่เป็นแม่ยิ่งบวกทุกคน
ใครจะไปเนาะ ใครเนาะ
อ่ะ
ดูค่ะดูค่ะ
อ่ะเน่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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เน่
ปัวเฟียกัน ดูค่ะ โอ้ยคิดถึงคิดถึงไม่เห็นพี่งามไปเยี่ยมหนูเลยบอก โอ้ยโอ้ยโอ้ยดูลุงดูลุงสายสะโพก
เอาใส่สะโพกด้วยใส่สะโพกให้แม่ดูด้วย
สายสะโพกแล้ว
อ่ะ
ถอยพอใจถอยถอย
น้องพอใจอ่ะเต้นให้แม่แม่ดูหน่อยเร็ว
ถอยมา มา
น้องพอใจค่ะน้องพอใจ
ถอยมามา
ดูพี่งามค่ะ
มา
เลือดพอแรงจริงๆเลยพี่งาม
โอ้โห
พี่งามเลือดพอแรงจริงๆ
เสียว หลายใจแท้
โอ้โหโอ้ยสิคืนผู้ใดเนาะหันดากให้ทั้งสองเลยบัดทีนี้
ใครดีเนาะ
หันดากให้ทั้งสองเลยเฮ็ดสิ่งใดดี ฮะ
ก็เลือกว่าถือค่ะว่า
เฮ็ดจังใดดีเนาะบัดทีนี้ผู้สาวหันดากให้พร้อม เลือกผู้ใดดีเนาะ
โอ้ยเนาะ
เลือกผู้ใดดีเนาะพอใจ <laughs> พอใจ
ถอยถอย ถอยพอใจถอยแน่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 
พอใจมาตะกร้าแล้ว พอใจเหมากล้วยแล้ว
ใจมากล้วยมันนาน
พอใจเหมากล้วยพี่งามแล้ว
เออชกชก
เออเนาะ
ชุดขาดชก
ขึ้นอย่างเดียวเลย
โชคโชคชัดโอ้ชุดขาดโชค
ชกชุดขาด
มีชุดทำให้แม่พี่โชคขึ้น พี่โชค
พี่งามจะขึ้นอย่างเดียวเลยพี่งามของเรา โอ้ โอ้
เลือกไม่ถูกจริงๆพี่งาม
แน่
อันผู้สาวนั่นก็สิไปหาแต่พ่อโอเล่เลย
แน่
นี่แหละ
แน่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 
สาวพอใจเพราะว่าเขาเคยอยู่กับพ่อโอเล่ไงพ่อโอเล่
แน่
พี่ฮอดโพเลยเด้
เคยเลี้ยงเขาเนาะ
ถอย
พ่อโอเล่เคยเลี้ยงตอน
ไม่ได้มาหานานแล้วเนาะ
แม่ฟ้าใสไปรักษาตัวเนาะ
ไม่ได้อยู่ด้วยกันนานแล้ว
ก็จะ คิดถึงคุณพ่อโอเล่เนาะพ่อโอเล่ก็ตกมันนานเหลือเกินเนาะ เด็กๆก็คิดถึงแล้วตอนนี้
จุ๊บกันก่อนไหน
ถอยถอย ถอย
ดูค่ะพี่งาม
ถอยมา
เออเออ
มา
ถ้าคือจะคืนอย่าง
มาเร็วมา
เออเออ
เดียวเนาะ
มาถอย
ทุกอย่างเดียว
โอ้โอ้โอ้
อ่ะเต้นให้แม่ดูเลยหน่อย
มา มาเร็ว
เต้นให้แม่พี่งามโชคดูหน่อยสิพี่พอใจลูก
โอ้โอ้โอ้อะไรแบบนั้นโอ
อยากเล่นเลย้
มาถึงถิ่นพี่งามก็เล่นเหมือนพี่งามเลยบ่
เนาะ
เล่นเหมือนพี่งามเลยพี่งามก็ชอบเล่นแบบนั้น
อาทำพอใจ
อา
เหมือนกัน
จะคืนอย่างเดียวพี่โชคพี่งาม
โชก ชุดขาดเบิร์ด
ไปชุดงามมาหาพี่โชคด้วยนี่ เรามา
พี่งามไม่มีชุดงามเด้พี่งามก็เลยจะถอดชุดให้น้อง <laughs> พี่งามอิจฉาน้องแล้วนี่เห็นน้องได้ชุดงามเนาะ อิจฉาผู้สาวบ่ละ
เนี่ย
เอาแล้ว ตอนนี้ กลิ้งแล้วค่ะตอนนี้โอ
เออ้
สวยก็ชุดสวยค่ะ
เออ
โอ้มีที่นอนสบายแบบนี้เองพี่งามถึงนอนไม่อยากตื่นนะ โอ้พอใจเลยนอนดูบ้าง
ถอย
มามามานี่มาละมาเขาก็สิอื่นแล้วเนาะมาละมามาอยู่น้ำกันก่อนมา มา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  เออ เออ
ท่าไหนดีเนาะพอ
เออ
นอนนี่สิขาเนี่ยลุกบ่ขึ้นเนี่ย
<laughs>
ขาตีจังปลายเนี่ยลุกขึ้นเนี่ยถอยมาถอยมา
โอ้ ย
ถอย
เออเออ เออ
มาถอยมา ถอย
น้องรุ่งน้องรุ่งทำไมนิ่งดีแต่ว่าวันนี้วะไม่ซนวะ ฮะ โอ้มาอยู่กับพี่งามแล้วไม่ซนเลยเนาะนิ่งเฉย
มา
สายกินด้วยน่ะเนาะ
จองพี่จองบอกพี่งาม
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
มาจับมือก่อนลูก
โอ้ยดูพี่งาม <laughs> ดูพี่ เอาน้องรุ่งก็หันดากให้พี่งามแล้วเอาดูว่าดันเอาตูดดันพี่ด้วยโอ้ดูค่ะเอาตูดดันพี่เลย พี่งาม <laughs> พี่งาม
เอา มือพอใจ
เออ เออเออโอ้ยเนาะ
โอ้ยโอ้ย
หมุนมัดชุดหมุนมัด
โอ้ยชุดนี้
ชุดงาม ชุดงามอารามเท
มุนมัดชุดอันนี้ พอดึงแน่ๆนั่นชุดนั้นโอ้ย
มา
บ่ต้องถอดคอเขาว่า ให้พี่งามถอดให้เลยเขาว่า
งามเก็บขาที่ห้าด้วยลูก
ถอดให้เลยถอดให้พี่งามโชคเลย เดี๋ยวน้องพอใจค่ะ
โอ้โหโอ้โห โอ้ยนี่ถ้าไปเล่นอยู่บ้านน้องรุ่งสุขใสจะสนุกน่าดู มาบ้านพี่งามก็จะแคบหน่อยนะ
พี่งามชอบ
เนี่ยเนี่ยถอย ถอย ถอย
น้องรุ่งอย่าเพิ่งจะไปเสียแล้วน้องรุ่ง
พี่งามเลือกไม่ถูกเลย
เอา
เลือกไม่ถูกเลยใช่ไหม ผู้สาวมาหอดบ้านเลือกว่าถูกเลย้ว่าสิเลือกผู้ใดดี
โอ เนาะพี่งาม จะมาดีกว่าเนาะเขาว่า
มาถอยถอยลุงถอย
รักพี่ก็ห่วงน้องเอ็นดูน้อง
มามามาถอยมา
จะรักน้องก็สงสารพี่ ก็เลยเลือกทั้งสองดีกว่า
มา มาถอยมา
ได้ทั้งพี่ได้ทั้งน้องวสาน
โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้
เอ้ยเนาะ
เนี่ย
พี่งามพี่งามพอแล้วล่ะ
มาถอยมา
พอแล้วล่ะพี่งาม
ถอย
พอแล้วแล้วตัวน้องนี่น้องยังน้อยอยู่
มาถอยมา
พอแล้วมาละมามาพอใจมาเลยมา
มาเนี่ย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 มา
โอ้พอใจตีลังกา พอใจกองดากให้เลย เอาแล้วเอาแล้ว
มา ถอยมา
รุ่งกินอย่างเดียวเลยนะรุ่ง
สายกินเนาะใครเห็นยังกระซัง
รุ่งกินอย่างเดียวเลย
เอาเงินละเขากินอย่างเดียว
ถอยมา
ไม่สนอะไรเลยลุงนี่
ถอยมา มา
โอ้ยโอ้ยพอแล้วล่ะพี่งาม พี่งามพอแล้วน้องน้อยอยู่
พี่งามสายจวดเนาะ
เนี่ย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 
มามาละมามาพอใจมา
พี่งามสายจวดโอ้พ่อเล่มื้อนี้ตื่นเต้นลูกหลานหลาย
ลูกหลานมายาม
ลูกหลานมาเยี่ยมเยอะตื่นเต้น
พี่งามพี่งามมือแล้วน่ะน้องมือเหรอมาพอแล้วล่ะมามามา
โอ้โอ้โอ้